สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ตัดอ้อยล้มนะครับ ตัดอ้อยที่เพิ่นตีใบให้เนาะครับเนาะ อ้อยมันตั้งอยู่เนาะครับเนาะ ไผเห็นคลิปของลุงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นมันเมื่อยหลายตัดอ้อยนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเขา <coughs> จั่งใดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ อันเพิ่นเอารถตีใบให้มันก็เห็นแต่ต้นอ้อยอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าต้นอ้อย อ้อยก็ตั้งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปได้ตัดดีอยู่ ลุงก็กำลังสิลงมือถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ อ้อยตั้ง บ่แม่นอ้อยล้มเด้มื้อนี้ มื้อวานนี่ตัดอ้อยล้ม โอ้ย เกือบตาย พักผ่อนแอแลเลยมื้อวานนี่ นี่แหละลุงก็สิแพนกล้องไปให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่เห็นบ่ ต้นอ้อยก็สร้างล่างอยู่นี่ล่ะ <coughs> นี่ มาทางพี้ก็นาลุงพี้ นี่นาลุงอยู่นี่ <coughs> เนี่ยลุงก็สิแพนกล้องไปเบิ่งทางพี้อีก เขาเจ้ากำลังตัดอยู่เนาะครับเนาะ นี่ล่ะ เขาเจ้าก็กำลังตัดอยู่สองคนอยู่นี่ อยู่ข้างลุงนี่เนาะครับเนาะ <coughs> เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ หลังจากลงมือตัดหน่อยหนึ่งเนาะ ไปช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง อ้อยแนวนี้มันตัดได้ง่าย <coughs> อ้อยแบบนี้ อ้อยตั้งๆนี่มันตัดได้ง่าย แถมยังเขาเฒ่าแก่เพิ่นตีใบให้เนาะครับเนาะ ก็ตัดได้ง่ายกว่ากันเนาะครับเนาะ คันอันอ้อยล้มๆ เทิงสางเอาเองนั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้มื้อละ 100 200 ก็ว่าดีแล้ว อันนี้มันก็ตัดไปง่ายอยู่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย อ้อยเขาเจ้าสางให้มันก็ดีอยู่ ดีแนวหนึ่ง <coughs> อ้อยตั้งๆแนวหนึ่งก็ตัดพอได้อยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นจ้างถืกกว่ากันก็ไคแหน่จักหน่อยอยู่ ถืกกว่ากันก็แล้วมันตั้งนะครับ <coughs> คันอ้อยสางเองน่ะมัดละ 3 บาท คันอ้อยเพิ่นสางตีใบให้น่ะมัดละ 2 บาท 50 เนาะครับเนาะ นี่แหละมันก็ลุงก็ <coughs> ได้มาห้าหกกองแล้ว นี่เนาะครับเนาะ มันก็ตัดง่ายกว่ากัน พี่น้องเอ้ย นี่ละ นี่นาลุง ลุงแพนกล้องมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ละนาลุงก็อยู่นี่ละ นี่ใกล้ๆนี่ เขาเจ้าก็ตัดไปคือกันอยู่นี่ โอ้ เขาเจ้าก็ตัดไปคือกัน โอ้ พนักผลก็ได้ เพิ่นก็เอารถกระบะมาทั้งนั้น เดี๋ยวลุงแพนกล้องมาให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ ทางพี้ก็กำลังตัดคือกันเนาะครับเนาะ เด้อครับเด้อ <clears throat> หลังจากตัดไปตัดมาก็พากันนั่งพักผ่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฮ้อนเติบเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดใดนี่เห็นบ่ นี่คนนั่งพักผ่อนนำกันนี่ก็มีนี่ พ่อใหญ่แดง พ่อใหญ่แดงคนอุดร เออ นี่พ่อใหญ่แดงคนอุดรนะครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่ เจ้าอยู่บ้านใดก่อนใหญ่แดง บ้านเจ้า บ้านทับไฮ ตำบลทับไฮบ่
บ้านทับไฮ
ตำบลหยังบัดนี้
อำเภอหนองแสง
โอ้ อำเภอหนองแสง บ้านเดียวกับตาแอดนี่
จ้า
เออ นี่แหละ นี่เด้อยายแดงเด้อ ผู้ใดเห็นลาว คันผู้ใดเป็นญาติพี่น้องลาวก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ย ยายแดงนี่ล่ะ คนบ้านทับไฮพี่น้องเอ้ย อำเภอหนองแสงว่าซั่น <coughs> นี่ล่ะ พากันนั่งพักผ่อนอยู่นี่ มันฮ้อนแดดหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดี๋ยวลุงก็สิตัดอีกจักหน่อย จั่งไปหากินข้าวเนาะครับเด้อ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย อีกคนหนึ่งก็กำลังย่างมาพักผ่อนคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนสู้บ่ไหว นี่พ่อนึ่งนี่ พ่อนึ่งคนเขาลาบนี่แหละครับ คนลพบุรีนี่แหละครับ เมื่อกี้นี่
ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้ว เฮ็ดให้อยู่บ่ได้เลย
หลังจากเฮาตัดมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มี <coughs> ก็ได้แค่นี้เนาะครับเนาะ ได้หลายเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังพักเที่ยงเนาะครับเนาะ ว่าเขาเจ้าพักเที่ยงพักหยังก็มีแล้ว เพราะว่า เฮ้ย เขาเจ้ากำลังพักเที่ยงก็มี เดี๋ยวลุงก็สิได้พักเที่ยงคือกันน่ะ กินข้าวแล้วจั่งมาตัดอีกเนาะครับเนาะ ปู๊น เขาเจ้าไปทางพุ้น เฮ้ย ตัดไป มื้อนี้จักสิแล้วบ่แล้วเนาะครับเนาะ อยู่แปลงนี่เนาะ <coughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ ลุงก็ถ่ายคลิปไปให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ ถ่ายคลิปตอนตัดอ้อยไปให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะ อย่าฟ้าวรำคาญลุงเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแล้วก็ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดหลายมื้อนี้ แดดขนาดเลย พู้น บางคนเขาเจ้าไปฮอดพุ้นแล้วก็มี พู้น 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 เดี๋ยวลุงซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พู้น ไปฮอดพุ้นแล้วก็มี เขาเจ้าตัดสองคนผัวเมียเขาเจ้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าลุงก็ตัดผู้เดียวก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละ มาอยู่ท้ายเขาเจ้านี่ละพี่น้องเอ้ย มาอยู่ท้ายๆ เขาเจ้านี้ <coughs> นี่เขาเจ้า นี่ลุงแพนมาให้เบิ่งทางพี้เนาะครับเนาะ นี่เขาเจ้ากำลังตัดยอดอยู่ก็มี เขาเจ้าตัดไปหลายๆ แล้วก็ตัดยอดเทื่อเดียวเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่เห็นบ่ <coughs> พู้น คนตัดทางพุ้นก็มี ในข้างป่าพุ้นก็มีครับพี่น้องเอ้ย พู้น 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 นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้บางคนเพิ่นก็หอบเอาก็มีพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็ตัดหอบหอบเอาโลด มันตัดง่ายเพียงนี่ ตัดง่ายอยู่ โอ้ย บางคนเขาเจ้าตัดหอบเอาโลดเด้พี่น้องเอ้ย บางคนก็ตัดหอบเอาโลด แต่ว่าเขาเจ้าตีใบให้มันก็อยากล้มแน่ก็มี นี่เบิ่ง เบิ่ง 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 พู้น เขาเจ้าตัดเทื่อละสามสี่ต้นพู้นบาดที่นี่ แต่ว่ามื้อวานนี่ตัดอ้อยล้มน่ะ โอ้ย บ่ไหว มาตัดอ้อยแปลงนี่ก็พอได้แน่เนาะครับเนาะ แล้วครับ หลังจากตัดมาแต่มื้อเช้านี่เนาะครับเนาะ มันก็ดีกว่าอ้อยล้มมื้อวานนี่อยู่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ละ หน้าอ้อยลุงก็อยู่นี่ละ นำลุงยืนนี่ละ ลุงถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เขาเจ้ากินข้าวแล้ว เขาเจ้าออกมาแต่ดนแล้วล่ะ แต่ว่าฮ้อนขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮ้อนหลาย โอ้ย ได้สองสามกองก็แล่นเข้าฮ่ม ได้สองสามกองก็แล่นเข้าฮ่ม บ่ไหวล่ะ ค่อยๆ ตัดไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ตัดอ้อยล้มนะครับ ตัดอ้อยที่เพิ่นตีใบให้เนาะครับเนาะ อ้อยมันตั้งอยู่เนาะครับเนาะ ไผเห็นคลิปของลุงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นมันเมื่อยหลายตัดอ้อยนี่ก็ได้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเขา <coughs> จั่งใดเนาะครับเนาะ โอ้ย แม่นมันแดดครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดอีหลีอีหลอนี่ ฮ้อนแดด <coughs> เบิดจากหนาวแล้วพัดฮ้อน เบิดจากฮ้อนแล้วพัดหนาวอยู่นี่ นี่เนาะครับเนาะ <coughs> นี่ปรับ คนเฮาร่างกายปรับตัวบ่ทันก็เป็นไข้เป็นหนาวนำเนาะครับเนาะ <coughs> นี่แหละครับ ตัดไปตัดมาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ นาลุงก็อยู่ตรงนาเลยล่ะ <coughs> นี่เห็นบ่ เดี๋ยวลุงก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ